โอ้ บ่ มาไหว้พระรับศีลเนาะ
เออเดี๋ยวรอหลวงพ่อขึ้นมาสักวัน เออผู้ใดที่ถ่ายรูปกับเฝ้าถ่าย ถ่ายไว้ เป็นที่ระลึกถ่ายทั้งหลังก็ได้ถ่ายทั้งหน้าก็ได้ เข้าใจว่า ถ่ายทั้งหน้าหันหลังไปทางพระพุทธรูปเขาถ่ายเห็นพระพุทธรูปพร้อม งามด้วยกัน เข้าใจว่า นี่ล่ะไปทำการทำงานหลายหม่องหลายบอน เป็นปีมากมีการงานประจำปี อ่าเพิ่นไปขอ